สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีเบอร์จะขสะูสุกคนเนอมืนน่อเช้าตีบลงมาเบิงข้าจ้าเห็ดขนะัวเนาะเห็ดขัวขาน้ำเซโรนเดี๋ยวพี่น้องหอดยาเลยเนาะหอดยามเพนะิเ่นเห็ดขนะัวเลาปีนี้เป็นปีที่หวานเช้าตีบเองเนอะเป็นคนเห็ดอันนั้นเปียนะก็หวานนักขามพี่น้องสามปีเนาะหวานนักขามเห็ด ครบ3ปีก็ต่อสวาติชอีกเนาะ3ปีแต่ว่าปีนี้พี่น้องบาเนาเฮ็ดเบิดบาเนาะแล้วแต่คนอยากเฮ็ดเบากันว่าเฮ็ดไผมีแห้งเฮ็ดกะเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮ็ดพสุคนเดี๋ยวสิมาถามพวกอีเมว่านี่จักเฮือนเนาะที่ว่ามาเฮ็ดครัวเฮ็ดเฮบ่ได้เฮ็ดแบบว่าอันนี้เนาะพี่น้องเฮ็ดอยากเที่ยวนํากันเบิดบาเนาะมันจะง่ายจังยังหั่นนะ นีตอนนี้ก็กำลังปักลักพี่น้องซักลักษ์ด้เสร็จเที่ยง่ายแล้วพี่น้องเลยจะได้เที่าทขามเ,เพื่อนาะปีนี้บ้าเราเองเฮ็ดครัวกำลังซาหวานกำลังผ้ากันเตรียมพี่น้องตอกลักเนะาะลาซุปกกระทศไทย,ยตอนยี้ฝนกระเล่นเพื่อพี่น้อง ยามแดงอะเห็ดคัวเนาะเดี๋ยวสากีสิตาไปเบิ่งเพิ่นเห็ดเป็นต่อใหม่อยู่เฉเพิ่นเดีพี่นี้เนาะน้ำเสียเข้าในรูปเดือบเลยพี่น้องต่อใหม่สองชั่วเนาะเต็มทั้งดินว่ามันเดือบขนาดถ้าว่านะมันคือทางบ้านอบ้านไอรอนบ้านขี้ดีทำยานะมันถ้าตื่นพี่น้อง ยาวยังฝังอีเม่ดาใหม่ยุทธเออวันนี้ยังฝักับฉินน้าดาใหม่อันนั้นพี่น้องใหม่ยังเกาะใหม่เขาเจาะซีมาหันนั่นแหละเนาะสบายดีพี่น้องเนี่ยวูสุ่มพูดยิ่งอยู่กันมาสอยพี่น้องใหม่หันอันนี้เศษสะพานไม้ไผ่ขามน้ำพี่น้องบ้านเรามันขามผักน้ำเนาะ โอ้พี então, on, à, ่ใส่ไหมไอ้นี่น้ำเนาะกาดเนาะไหมตัวนี้แต่ว่าส่วนไม้สางพันหันเพิ่นสีปักลักพี่น้องกะเลมก่อนนะเลมแล้วก็ต่ออะไพี่น้องเดี๋ยวงไปบ่งเพิ่นต่อไหมที่เพิ่นต่อนะเพราะว่ามันบ่ถึงมันเลิกหันเนธานามเซ่เฮาความเลือดติดจักเม็ดว่านามเซ่ไอ้นี่เลี้ยงไปบวมไหมทีพิ่น ข้นต่อพี่น้องไม่สาไพ่เฮานี่สั่งซื้อเอาเด้อพี่น้องซื้อเอานําบ้านอันนั้นมันหน้าอูเนาะเขาจะมีไม้สางไพ่หลายแล้วก็ลําใหญ่เพิ่นขัดเอาแต่ลําที่ว่าแก่ๆใหญ่เนาะนี่พี่น้องต่อไม้เพิ่นสิเอาเสื้แล้วก็เดตะปูเนาะตเสื้ัดแล้วก็ไม่ทีเมเรามาอย่านี่พี่น้องเอามาขัดเสือกให้มันแหนนเนาะ ท้าบ่ต่อมันกับสิวัดทึ้งดินพี่นนองความความเดือดนี่ยโคตเดือด,ดแล้วะพี่นนองท้าบ้านเฮาตอนนี้ก็ดัองเอาไหมล่ลงไปทางทาเนาะท้าสิไปเบิงบ่งเบิ่งอะนะท้าเป็นปลาลักยุ่มพี่นนอง,นองต่อไม่แต่กัดเตรียม บ่ทันทานแบบปีนี้เพิ่นเอาไม้ตแตะเด้อวัดสานเตพีพนนต่น้องบางปีเพิ่นก็เอาสานเตเนาะยาไบ่โอ้เต่อใส่าอันนี้าวัเลยพีนนพ่น้องบ่ร้อนฮัเพิ่นเจาอันนี้ปูนเนาะเจาปูนพเพราะว่าเฮาบ่มีถานะถาส่วนถา้านน,านันเป็นถาของบ้านนัคามพีน่น้องเป็นของหนาจะเป็นของบุคคลเนาะ โมเมนท่า่วนร่วมนะโมคือทาบ้านเฮานี่เป็นแบบทาบ้านแต่ก็ทาส่วนร่วมของบ้านนันพี่น้องเอาไว้เที่ยวน้ำกันเด้อทุกคนเนาะแต่ว่าของบ้านนัคฆาเห็ดนะจะเป็นทาของบุคคลเข้าจ่อกับโมเฮ็ดนะพี่น้องของส่วนของบ้านเขาเนาะอยากซือเมืองว่าสุกเป็นอันนั้นจะซื้อแต่ผู้สายผู้ใหญ่เพิ่นนักพี่น้องทีแย่งเคิรเฮ็ดหลาส่วนพี่อยู่ก็บเราไหมซอยกันหน่อยนึง กำลังเดือดเดือดมืงรอว่าอันนี้ก็ไม่หรอเอาสูกูว่ามึงออกมาน่ะเดีู๋่ก็ลังชิมืออะตอนมาท่านนี้ก็กระขามบ้างก็สีไปซะเนาะตาหวานพังน้มนี้นี่กำลังตอกใหม่ ตกมกเียมหยุดีเ้าพนาะสามสี่สุดพังนะคะไกเตื่นนะเจ้าจแม่กับกรหูเห็ดชวนแบบแบบเป็นพวกคสะดวกต้มืื้นเห็ดนะพี่นาะก็การใส่ใารสชั้นได้เนาะเห็ดครัวของบาซื้อใหมสื้อหัำเพื่อพี่นาะบาสุกมาเกียม เห็ดซอยสวะเนาะมาอย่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 า <balance. S 2> yeah, ่าอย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 ่านย่าอาาอา่าอาอย่็อย่าอย่าอยอ่่าออง่อย่ายเอ่าะ่่าายาาาอ่่น วัรนี้กาศเนาะวันนี้ห้ามมา่ายคว้าให้เบิง่งบ้านหานาัวกระลังสามควาเหม่ยไผ่พี่น้องกลางกว่าพิกายเนาะกลางกว่าของหวานนะคะขับเจ้าจเห็ดเพราะว่านี่นี่เห็ดเต็มทีพี่น้องหวานไทำเนาะเดี๋ยวามมาไทยหวั่เมียบ้าคนเห็ดควานมีจักมีจักเจ้ามีจักเขื่อนนะพี่น้องตอนนี้กระลังเล้วไหม่เดี๋ยวเนาะบ้านเัาเห็ดจักจักคนนี่เห็ด เบิดอันนีส่วนวน15ลังเฮือนพี่น้องเฮ็ดคันนี้เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดนํากันเบิดบานเนาะก็แล้วแต่ผู้ใดมีขึ้นสิเฮ็ดนะพี่น้องก็เฮ็ดได้ผู้ใดบ่มีก็บ่เฮ็ดเนาะบ้านเฮาก็ไผมีก็เฮ็ดพี่น้องบ่ได้เที่ยวเิ่เพิ่นอ่ามัดนจหน่อย รักแม่บัดตะพังเท่าขามไปคนนี้ไปเบิรวิธีเราโตใหม่พี่น้องเดียวเ่าสิพาไปเบิรไม่ส้างไผ่ปนนบดาไม่นี่แต่ใหญ่เนาะหัดน้อยอเลยพี่น้องไปเบิ่งวิธีเพิ่มมัตปะ โอใหม่สางไผ่พี่เนาะวัดโอวัเถิงเนาะขัดอย่างดีเนาะเอาเอาเสือขัดแล้วก็ตอกเล็กตะโูอีกจักเม็ดบัเถิงอันนั้นนะต้องดุ่มจิ้มปลายมันเลิกพี่เนาะวัดเท้าวัดโตกับวัดวัดถิงเนาะวัดถิงดินนี่วิธีเฝืนหมัดโตใหม่สางไผ่ ไม่้นดี่าตายงออ่านะคเามเาะองาไ้ต่อได้เลยนาะนาจ้ประมาณทิศปลายทิศถุงมือเสียเจ้าพี่นนอะเพราะเห็ดหลายคนเนาะเห็นหวานนะคะเขาเห็ดกับประมานซองขีดเลวนะพี่น้องอันนี้หวานเนาะมีนเห็ดห้ายเนาะส่วนดวนได้นาจะเล้วไว่ายู่พี่เ้อง บรรยากาศบ๊วยเด็บอลโต๊กซองเหม่อในเงินบาปโยู่เขาอยู่บ้านอื่นเขาจอดมือเม้นเที่ยวหรือว่าบ้านคับยาเออบ้านคับยาทันเดียวพี่น้องเพราะว่าอันถ้าบ้านเขามันตื่นเนาะบ้านนอกมันเด็กพี่น้องมันก็จะเหยีดหยาดนี่เพื่อเดียวกับบ้านเขาหนาจะาบริโตมา ถ้าม no? si ันตึอ si no. ันเออแม่ถ้ามันตึอันนี้ถ้าบ่ต่อบ่เทงพี่น้องเอ้ยสิได้เที่ยวสบายเด้บัดนี้แต่ละเทื่อเลือกลืนกะื้ออ่ะพี่น้องขามเอากันเที่ยวเที่ยวเปลี่ยนกันขามเนาะเฮาเฮ็ดก็พอแล้วว่าเที่ยวสบายเด้พี่น้อง ใลรกว่าอันพ uh, ัง uh, นั it, yeah, ้นเหตุน่าฮอดิซิอาหลายเดือนกับบ่ไใดตองดิซีียทุกเถื่อทิบขามนะพี่น้องอันนี้มาอีกาเอามาขันเนะขันก่อนตาดหลังแดมไปดีพี่น้องมาอีปนัดซากบงสีบริเันอยู่เจอนะสบายพี่น้องเที่ยวาคัวแบบนี้ ประมาณทิศทิศหนึ่งทิศปาลายนี่แหละโอ้ยบันจะมาเมาด้เอเาซองทิศข้างเด้ออาหนนเดาทิศไม่ห้เมอไม่่าจ่ย่อนอันนั้นไม่ปุกไ,ไม่ที่บ่านเปสิปูขัว้วนี่เอาใบแป,ปนะนวดเตะเอาปเปม่แปะพี่น้องเิ้นยาไม่แปนปูเนาะ สั่งเอาสั่งเอาอยู่หวานอนาพุนบ้านเอียงเกาะกันทัวผู้อวัวสั่งเอาหวานที่เขามีใหม่ได้เพื่ี่น้องซื้อเอาออกขึ้นออกแพะซอยกันนะร่มขึ้นควันบ่าบนหน่อยได้ที่นองไฟฟ้มีเงินกับบรีเัมใส่ใจ่าย้านน้ประจักษ์เด็กตะปู ใส่ใจรายเลยมีเงินเดี๋ยว่มมีคนเห็ดเดี๋ยวขึนเาเบดลายละได้หมเนาเหีต้อเยียบๆซ้ำนยังเห็ดสมัครีเป็นเบาก็เฮ็ดสมัคีกันเบิดลายนะพี่นนองก็เดีวแต่คนมีแฮ่มีกำลังใครอยากเห็ดกรไดใครัเห็ดกระไดพี่นนอะ แต่ค่นสะดวกน่ะมี่างอื่นเห็ดข้าวสีมาข้องเห็ดแต่ครัวอย่าเดียวสีค่ะกำได้ยได้พี่นีบ้านหาบดิเกียวเขาพี่น้องก็ได้มีกำลังเห็ดได้น้ำเทิมเขาบดิเกียวกูอ่งก็ข้องอัน่อนะคะมาถน่อยหนอเก็กูอ่กูอ่นพี่น ซ้ำซ้ำซ้ำดีดีกันได้เห็นะยาสิพาล้เพิมเล็กหน่อยก็ได้ด้านน้ำบานพี่น้องเลยยเงี้ยๆเงี้ยอยู่เวลานี่เหียบมีงานเอียงนะสุดจอยกันนะพี่น้องกวางเติมมเได้อนเดิมวูวาสุกับประจายีดุมบุน เดียวแต่ละมือเ้าสิมาอัปเดตบบาขัวหอดใจหอดใจเนาะพี่น้องมันนี้พลาเบิ่งบรรยากาศวิวเป็นกำลังปั๊กรักมันนี่อีเด้พี่น้องก็ลังเลยในหนึ่งเนาะต่อสกสัดถาปูนด้วยเนาะจอจอปูนถาเหือดด้วยขินสบายพี่น้องมันต้องทถ้าเมืองยานมันเหมือนเนาะเพราะว่าเถ้าเนามันบริสใส่ดินน,น,น้ำขึิงดีด้วย มาเบิงเรียกหน่อยมาสิบเวตพี่น้องโอ้โหได้จะโตสูกวางล้ยั็ทาสิบเวางันลานชโฟพี่น้องมาสิบเมตบรรยากาศต้อนานบนอ้อนกุ้งเทพุน้ำมาเห็ด còn nó, còn ba Phú hết khuá à thì nó con không hiểu chuyện gì, các bạn เด็กน้องตวเลยเนาะกําลังซักเล่สิก่อนตีด้วยเล็กน้องแค่น้องอาเม่อหิอากาศหนาวเลยพี่น้องโมีเลดเนาะม่ยคือคนตกลองเหม่การหนาวลมหนาหอดเรือชิปเอสโอ้ยนี่เดามเลยเนาะ มาและนี่รดมาตลอรถเทียวได้หน่อยพีจิมงโ้ยเฮ้ยอะไรขี่พวอยู่กลางน้ำโผลป้าพี่หน่อมึงเด็กหน่อยบานเผื่อความเก่งมันั่งพวกอยู่กลางน้ำโพวกอันนั้นแก๊สปารลักสันนี้เลยเนาะเจอนนี้ đi khoét tổ cua ngoài hoài hoài hay tổ cua luôn vào đây hên nó này, không sương bao con, rắc cái đấy. Cái quan nên moi đeo nhồi, quan mà mình mình bạn hông. ขี <Ờ S 2> <À S 1> ่โพพาตุเ huh. ย e ็นพาตุเ huh. ย็นความเก่งเนี่ยพี่น้องเห็นปะไปไปยาหมอกเอนขี่โพเดินอยู่กลางเหอนขี้โฟได้้นมาขี่โฟได้สดอด้ ไกันคนใหม่นะเมื่ออ้ายอันนี้ว่าไม่ดูฟังเนาะพี่น้องมันยืนใหม่ง่ายเจออยู่กลางทีเพื่อไปตอกไปเอาใหม่ไปอีกแต่ยากเนาะงนายขันตอนใหม่เพิ่นมีจะใหม่อันนี้ใหม่เนี้ยมาคือคือใหม่อันนั้นดี่บ้านน้อพี่น้องไปจักสือไม่สามไพ่ไม่แป้นใม่อันนี้ฆ่าอากาศนี่ ไอ้นตัวเศราก่อนวาเคียดคามใหม่ยี่ฝั่งเะยี้นาเคี่ยที่ว่าพนักงานนี่ขามได้เดือนพี่เนาะแต่ว่าวันนักขามก็จะว่าหักเนาะตอนตอนกเจะหักตันกเคี่ยพนักงานเว่าหักถ้ากันเด็เที่เป็นมือพี่นาะอันั้นขั้นหนึ่งไรขามพัวนี่เขาเจะขามชิบ ที่พับทีนี้สิหาข้นตามเงินตามข้าพี่เนากว่าตาใจใจทำได้เนาะลงขืนได้สื่อไหนสื่อต่อเบิดได้ว่าสีหาสีดาทำเอนเตือเือนไม่อันนี้ไม่ไม่สางห้เขาค้ายดำมเทใดนี่ว่าไม่ทำเองดำหนึ่งเาพัดป้าพี่นนอะไม่สางไ่นี่ดำมหนึ่งเาพัดนี่ เออบตไมตะเนี่ยวันนี้เตะตีนนะ้ปพีน้องเลยลงทุนโคตรล้านเลยพี่น้องเห็ดัวนี่เก็บแพงไก่ย่ากันเด้อเพื่อสิได้ชุนได้ฮอนเนาะเห็ดกะจัะ น้องทิ้นใส่เงินนะครับพ่ีกมีไ้นเนะมากะอีกเนาะเมิดอตายแล้วเนองรบวนเดี๋ยวโมเมนต์ซีหาสิปลานนบอสกวอีกเนาะเฉพาะว่าผู้ไดบ่มีทุนบ่มีเนี่ยกับกาเห็ดที่น้องว่าเราโงทุนร้ายเนาะไดมีเงินกับเห็ดมีแหมีก้เห็ดนะพี่นนอะ นาะกลัวสิซักใหม่ได้เนะาะปักลงไปได้ไมก่กระพึ้นตอกตกไปคนถอยไปค,ไปค,นอ,คอนนักแก้มือเดียวตอนตกไม่คุยเนีนนน่ยเดี๋ยวน้องดูเนาะเพื่อความมันแต่มันเหนียนมันนาเห็นไดีเนาะคุยทุกทุกอันเนาะเห็นของ ทางนะคะเหตุปีมหยาดบ่มีไหมควยกลางสำไมเวลาเอาขี่รถไม่ติดกวยคัวค่ะไม่โมเนยไหมกระห่าง,หางเขาจะเหดุีกายนะห่างกับจิตตะทะยาเลยพี่น้องควยกะกับคัวเธอนั่งเกือบโต๊ะเลยไรแง่ฝนอยู่แล้วมันเหมือนเขาจะปูไว้แป้นทั้งแง่โคกันอยู่ม,นนมันมีแป้นขี่รถมันเหมือนฟูดี้ผิด

พอจัง huh, สั่นเถิดจะสียหายคนเด่ดแต่แต่หยาเนี่ยพี่น้องข้าก็หยาคะแนนตอนนั้นมันอยู่กลางว่ามั้งนี่เด็ดซ้ำนี่แห็ดแต่ว่ามันเลิกไม่ซ้ำนี่ก็ดีฝนตกวันนี้มันมืดเลยแต่นะตาชิโนงมือนี้แล้วเเนาะเตาชิพากันเหนียงเกลียงเก็ียบคอไงเนาะไปที่เดีน้อยแล้วเด็กเด็กชิโน้อ๋ออ๋อเขาไปเหนี่ยอ คำไหวก็พากันเช่าหมือนปืนมาต่อเก็บใหม่นะวดสีแดงนอมันนี่ได้ซ้ำิพักลักเมือนแ่้ก็จะวดเลยก็จะจอบล้วนมือนไปเมื่มื่อเม่มึงมาแล้วได้อีกเอ้ยเผาย่ขรัวเลยนาะจะนาอแล้วเา ติ่ตามท้อสมาขสิอัปเดตให่พี่น้องเบิ่งคู่มือเนาะีเด้อพี่น้องควายกันดังมาอัปเดตในพี่น้องเบิ่งฮกับปักลักม้นนี้เนาะสุนะไหลซ้ำนี้พี่น้องป้าป้าช่องชองีายผุนเด๋วนี่คันไม่มาท่านือเป่าโอ้ไม่เขาจะไม่เขาจะเพท่นเด๋อเพิ่นตัดเด๋ว เลือกใส่ใจอู้พี่น้องมันเป็นง่ายนะ้วเป็ครัวป uh! mm ่ะ hmm. น่าจะพาดอันเมื mm ่อยเด้อมาปดเป็นครัวไม่ไผ่พี่น้องเบิ่งป่ะเบียไปเมื่อป่ะกลับกันพี่น้อง